สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CFOT Channel นะครับผมโอเคครับหลังจากที่ห่างหายจากการรีวิวกิจกรรมเกมเศรษฐีไปนานนะครับผม วันนี้เนาะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมเกมเศรษฐีนะครับประจำวันที่ 21 นั่นเอง สิ่งที่มาในวันนี้คือหมวก speed นั่นเองนะครับผมหมวก speed ที่ มีเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 50%คือ skill ของหมวก speed เนี้ยจะมีลักษณะคล้ายกันกับ skill ติดตัวของคอนสแตนตินนั่นเองนะครับผม โอเคครับเราจะมา ดูกันนะครับว่าเราจะรวมแล้วก็ได้หมวก speed หรือไม่นะครับซึ่งนะครับผมได้ทำการรวมไปแล้วนะครับ3ครั้งนะครับผมจะเห็นว่านะครับผมได้นะครับผมได้เจ้าหมวกคริสตัลมาทั้ง3ชิ้นเลยนะครับและล่าสุดผมเพิ่งสุ่มไปแล้วผมก็ได้หมวก speed มาอีก2อันนะครับและผมก็ทำการอัปเกรด เป็นคลาส A level 7 ทั้งคู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วผมจะมารวมดูกันว่าเราจะได้หมวก speed หรือไม่นะครับโอเคครับเรามาดูชิ้นแรกกัน yes K <laughs> โอเคนะครับ โอ้ดีใจมากเลย คือผมรวมไปก่อนหน้านี้ 3 อันไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมมารวมอันที่ 4 แล้วผมก็ได้พอดีเลย โอเคครับ งั้นก็ขอจบ รีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 21 เลยกันนะครับ เดี๋ยวผมอัพหมวกถึงเลเวล S++7 เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวหมวกนี้อีกทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ